เอาละครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสุนทรสอนดูนะวันนี้เราก็อยู่เกม Arena Breakout Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็จะไปเล่นแบบว่าเอ่อทีวีบิดกันเช่นเดิมนะแต่ว่าในคลิปนี้นะผมจะไปเล่นแบบว่าเล่นแบบฟาร์มนะปกติที่ ผมเข้าไปเล่นใน map นี้เนี่ยก็คือจะเล่นแบบว่าเข้าไปยิงซะมากกว่านะก็คือเน้นยิงชาวบ้านชาวช่องนะไม่ไม่ค่อยได้เล่นเน้นฟาร์มเท่าไหร่ จนแล้วเริ่มจนแล้วนะอืมตังค์ที่มีในคลังนี่ก็เริ่มร่อยหรอไปเรื่อยๆนะก็สำหรับคลิปนี้เราจะไปเล่นแบบในรูปแบบของการฟาร์มนั่นเองนะเราจะไปดูกันว่าจะเจอของทองของแดงของเหลืองของส้มหรือเปล่านะอืม โอ้โหไอ้เกิดหน้าลิฟต์ช่วยผมด้วยผมติดอยู่ในลิฟต์ ก็หน้านี่ประเด็นเป็นร้อนแน่นอนโอ้แล้ว กูเกิดกูเกิดมากูกระตุกเลยเนี่ย คุณผู้ชม ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยสัตว์มาละ กระตุกครับคุณผู้ชม มายังไม่มากูปั๊ม อันนี้อันนี้โอ้โหแล้วระเบิด หืมวิ่งมา โอ้โหแล้วสองลูกด้วยอือหือมึงจะ วิ่งมากันโอ้โหแล้วสามลูกใครวะน่ะคนหรือบอท เปลี่ยนจุดเดียวเนี่ยกูยังไม่กูยังไม่หายวิ่งวับเลยเฮ้ย เย็นเย็นไอ้สอเย็นเย็น ไอพี่ได้เดินสะดวกก่อนไปนึงอุ้ย น่าจะบอทนะครับคุณดูคนนี้ บอกกันนี่น่าจะบอทนะน่าจะไม่ใช่คนหรอก ถ้าเป็นคนผมน่าจะ น่าจะซีไปละ ขอยิงบอทตัวนี้ก่อนแล้วกันเผื่ออะไรจะดีขึ้นไม่มากูกินยาก่อน แก้ปวดก่อน <laughs> ไอ้ มาปุ๊บกูก็โดนประเด็นเลย โอ้โหละโอ้โหแล้วยา ยาอัดกูแบบอย่างน้อย ไม่เป็นไรเข้าห้องนี้ก่อน มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า ไม่มี โล่ง อุ้ยทำไมประตูเปิดวะ ทำไมประตูเปิด เฮ้ย ฝั่งนู้นมีใครหรือเปล่าฮัลโหล เงียบ อืม ท่องเอาไว้ว่า ท่องเอาไว้ว่าเรามาเล่นแบบฟาร์มฟาร์มก่อนคุณดูเฮ้ย ไม่มีกระเป๋าอ่ะ ไม่ได้กระเป๋ามาด้วยโหได้แล้ววันนะ โอ้เย็บก่อนแล้วกันขอเย็บยับก่อน เราต้องค่อยๆเล่นนะผมไม่ได้เอากระเป๋ามาด้วยนะเฮ้ยลืมลืมเอากระเป๋ามามันไม่ได้ดุดันอะไรมากนะแล้วก็ต้องตั้งสติ เราแค่ต้องตั้งสติแล้วก็มาเปิด save เออ ขออนุญาตฟาร์ม bot จุดนี้ ขออนุญาตฟาร์ม bot หน่อยแล้วกัน เสียงไกลๆนั่นคือ มาละ บอทบอทบอทโอเคไม่มีใครเปิดมาผมก็ ไม่มีกระเป๋าเก็บอยู่ดีคุณผู้ดู แล้วโอ้โหไอ้เหี้ยถังน้ำมัน มึงเอามาทำเหี้ยอะไรเอามาเผาบ้านเหรอ เช็คคนหน่อยแล้วกันนะไอตัวที่ยิงผมอ่ะมันน่าจะยังไม่ ยังไม่เคลียร์หรอก เฮ้ย รอดเนื้อมีรอดเนื้อมีไอ้ไปได้ไง อ้าวนี่ปิดประตูช่างแม่ง ไม่เป็นไร โอ้โหฝูงบอทฝูงบอทนรกอ่ะ ไอ้เหี้ยฝูงบอทนรกกูยังไม่มียาปั๊มอยู่ บ้าเอ้ย เปิดเฉยๆแบบว่าไม่ได้คิดอะไรมาก <laughs> ใจเย็นใจเย็น เย็นเย็น ห้องนี้มีอะไรไหมขอยาหน่อยวะ ยาปั๊มมาครับ ขอยาปั๊มหน่อยครับ ห้องยา มันมาแล้ว โอเคได้ละ ฟาร์มก่อนด้วยนึง เดี๋ยวเราฟาร์มยาในห้องนี้ก่อนนะคุณผู้ชมน่าจะมียาปั๊มให้เราอยู่ว่ามันมีกล่องยาเยอะมันเป็นห้องปฐมพยาบาลนั่นเองแต่ว่าไปเคลียร์ไอ้บอกนั่นเตรียมยามาไม่เยอะนะกะว่าแบบมาเจอคนไง แต่มันไม่ค่อยมีคนวิ่งมาไงประเด็น ตรงเนี้ยฝูงบอทนรก <laughs> ตรงเนี้ยบอทนรกเลยเมื่อกี้เนี่ยโดดไปเห็นมันแบบขึ้นเสียงมีอยู่สองเสียงไงก็กะว่ามันมีสองตัวโดดไปสามตัวเมื่อกี้แล้วโดดเลือกเกิน นี่ไง ตายเอาแล้วกู มึงจะมาเอียงข้างเราไหมเนี่ยนี่ไม่ใช่บักนะครับนี่คือความโง่นะ เดี๋ยวจะเข้าไปทัชเธอแล้วกัน เอาลูกแพ้ ปืนลั่นทำเพี้ยอะไรไม่รู้ว่ามันใช้ปืนอะไรนะ ถ้าเป็น เอ็ม จี นี่ก็ไม่ค่อยเสี่ยงนะเพราะว่าปืนผมมันไม่ได้ลั่นเร็วขนาดนั้นแล้วแม็กกูไปไหน <laughs> แม็ก แม็กตกพื้นหมดแล้ว เอานะผมไปแล้วนะ มันปิดห้องอยู่ว่ะ มันกำลังซดยาอยู่คุณผู้ชม ปั๊มนานเหลือเกินยาเนี่ย โอเคก็อย่างน้อยก็มียาให้เรานะคุณผู้ชมนี่ปืนอะไรอ่ะ โอเค ว่าจะมาฟาร์มว่าจะมาเล่นแบบฟาร์มกลายเป็นแบบ เล่นยังไงวะเนี่ย อันนี้อะไรปืนพก อันนี้แล้วกันนะมันมีหน้ากากนะ มันแก๊ง เอ็ม พี ห้า หรือเปล่าเนี่ย จะถืออันนี้แล้วกัน เอ็ม พี ไฟว์ เคลียร์บอทตรงนี้ เฮ้ย บอทบอท เฮ้ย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  เย็นเย็น บอท เดี๋ยวเอาปืนไปดีกว่านะ ฟังไม่ต้องหรอก เก็บกลับเรียบร้อย ไม่น่าจะมีใครซุ่มนะปิดกัน เดี๋ยวขอวิ่งขอเช็คหน่อย ไม่น่าจะมีนะไปออกกันเถอะ รอบแรก ได้มาสามแสนนะครับสำหรับรอบแรก ไม่มี ไปไหนกันมาวะ โอ้ย เหี้ย บทจะเจอวิ่งมาควบสองไอ้เราก็นึกว่าบอทแต่เหี้ยวิ่งคู่มาเลย ไอ้นึกว่าไอ้เราก็นึกว่าบอทแม่งวิ่งคู่กันมาเลยสองคน มาบอแล้วกูจะ กูจะยิงตัวไหนก่อนในเรื่องไม่ถูกเลย